นมัตถุรัตนัตยัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่พระบรมศาสดาจารย์ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระกรุณาแผ่ไปในไตรภพ พระนพโลกุตรธรรมอันล้ำเลิศ พระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ พร้อมทั้งบุรพาจารย์ทั้งหลาย พระคุณเจ้า พระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้า ด้วยเสียงเกล้า ปฏิบัติธรรมบูชานำส่องใจ จิตผ่องใสปราศจากเครื่องร้อยรัด ถึงวิมุตติจิตหลุดพ้นสูงสุดเอ่ย อนาคามีโลกุตรภูมิ โลกุตรภูมิขั้นที่สามมีนามว่า อนาคามีโลกุตรภูมิ คือภูมิพ้นจากโลก คือท่านผู้จะไม่กลับมาอีกหมายความว่า ท่านผู้ใดบรรลุถึงภูมินี้แล้ว ท่านผู้นี้ย่อมได้ชื่อว่า พระอนาคามีอริยบุคคล เป็นพระอริยบุคคลชั้นที่สาม ในพระบวรพุทธศาสนา ท่านจะไม่กลับมาถือปฏิสนธิในกามาวจรภูมิอีกคือ มนุษยโลกและเทวโลกอีกเลย ท่านที่จะได้บรรลุถึงโลกุตรภูมิขั้นนี้ ต้องเป็นผู้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน ผ่านโลกุตรภูมิขั้นที่สองมาแล้ว ปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลขั้นนี้ จึงตั้งหน้าอุตสาหะเจริญวิปัสสนากรรมฐานให้ยิ่งขึ้นไป เมื่ออินทรีย์ทั้งห้าส่วนได้สมดุลเสมอกันเป็นอันดีแล้ว เพราะวาสนาบารมีที่ตนได้สั่งสมอบรมมาเพียงพอ สภาวะญาณก็เกิดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่อุทยัพพยญาณเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงสังขารุเปกขาญาณ แต่สภาวะญาณเหล่านี้จะปรากฏชัดเจนละเอียดแจ่มแจ้งกว่าญาณที่ตนเคยได้ผ่านมา ต่อจากนั้น อนุโลมญาณก็จะเกิดขึ้นตามติดมาด้วยโวทานะ ครั้นแล้วตติยมรรคหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระอนาคามีมรรคก็จะเกิดขึ้น พอพระอนาคามีมรรคเกิดขึ้นก็จะทำการประหารสังโยชน์ได้อย่างเด็ดขาดอีกบางประการ แต่จะประหารสังโยชน์อะไรนั้นประเดี๋ยวจะกล่าวทีหลัง ครั้นพระอนาคามีมรรคเกิดขึ้นแล้วพระอนาคามิผลก็จะปรากฏตามติดกันมา จึงเป็นอันว่าบัดนี้ท่านผู้นั้นเป็นพระอนาคามีบุคคลแล้ว ตามที่กล่าวมานี้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่กระทำได้สำเร็จง่ายๆแต่จริงเปล่าเลยเพราะเป็นการกระทำที่ยากนักหนาสำหรับโยคีบุคคลผู้ปฏิบัติ เพราะว่าท่านผู้ปฏิบัติเพื่อให้พระอนาคามิมรรคเกิดขึ้นในสันดานของตนนี้ ต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิอย่างดีเยี่ยมต้องเป็นผู้มีสมาธิเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ที่สุด โดยมีกฎตายตัวอยู่ว่า ท่านผู้สามารถที่จะปฏิบัติให้พระโสตาปัตติมรรคและพระสกิทาคามิมรรคบังเกิดขึ้นในสันดานของตนนั้นต้องเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีลคือมีศีลบริบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้สามารถที่จะปฏิบัติให้พระอนาคามีมรรคบังเกิดขึ้นในสันดานของตนนั้นต้องเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยสมาธิคือมีสมาธิดีเป็นยอดเยี่ยม ฉะนั้นการปฏิบัติบำเพ็ญเพื่อความเป็นอนาคามีบุคคลนี้จึงต้องมีสมาธิดีเป็นอย่างยิ่ง ต้องมีสมาธิเต็มเปี่ยมสมบูรณ์ที่สุด พระอนาคามีมรรคจึงจะอุบัติเกิดขึ้นได้ แม้จะเป็นการปฏิบัติที่ค่อนข้างจะยาก แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เหลือวิสัยสำหรับผู้ใคร่จะออกจากทุกข์ในวัฏสงสาร คุณวิเศษ ท่านพระอนาคามีอริยบุคคลนี้ท่านตัดสังโยชน์ได้เด็ดขาดไปอีกสองประการคือ หนึ่ง กามราคะสังโยชน์ ประหารกามราคะความคิดอยู่ในกามคุณอารมณ์ทุกชนิดได้อย่างเด็ดขาดพูดอีกทีก็ว่าไม่มีความรักความใคร่คิดอยู่ในจิตเลยด้วยอำนาจแห่งพระอนาคามิมรรคนี้ สอง ปฏิฆะสังโยชน์ประหารปฏิฆะคือความไม่พอใจในอารมณ์ต่างๆได้อย่างเด็ดขาด พูดอีกทีก็ว่าไม่มีโทโสโกรธาติดอยู่ในจิตเลย ตัดความโกรธได้ด้วยอำนาจแห่งพระอนาคามิมรรคนี้ เห็นไหมเล่าท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ว่าการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา สามารถตัดโซ่เหล็กอันผูกมัดคอสัตว์ให้ติดอยู่ในวัฏสงสาร กล่าวคือสังโยชน์ได้เป็นลำดับมาบัดนี้ตัดสังโยชน์ได้ห้าประการแล้วคือ หนึ่ง สักยทิฏฐิสังโยชน์ สอง วิจิกิจฉาสังโยชน์ สาม สีลัพพตปรามาสสังโยชน์ สังโยชน์ทั้งสามประการนี้ตัดได้ด้วยอำนาจแห่งพระโสตาปัตติมรรคที่กล่าวมาในตอนต้นนั้นแล้ว สี่ กามราคะสังโยชน์ ห้า ปฏิฆะสังโยชน์ สังโยชน์ทั้งสองประการนี้ตัดได้ด้วยอำนาจแห่งพระอนาคามิมรรคที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ ส่วนสังโยชน์ที่เหลืออีกห้าประการ จะสามารถตัดได้หรือไม่ และถ้าตัดได้จะตัดด้วยอะไร ขอท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย จงอุตส่าห์ติดตามศึกษาต่อไป ประเดี๋ยวก็คงจะทราบ ตอนนี้จะขอกล่าวถึงคุณพิเศษของพระอนาคามีบุคคลก่อน คือพระอนาคามีอริยบุคคลนี้ นอกจากท่านจะตัดสังโยชน์ได้อีกสองประการตามที่กล่าวมาแล้ว ท่านยังสามารถที่จะเข้าอนาคามิผลสมาบัติ เสวยอารมณ์พระนิพพานได้ตามจิตปรารถนาอีกด้วย แต่ที่วิเศษสุดก็คือว่า เมื่อท่านจุติไปแล้ว จะไม่กลับมาปฏิสนธิในกามภูมิเช่น มนุษยโลกและเทวโลกอีกเลย ท่านย่อมไปอุบัติเกิดในสุทธาวาสพรหมโลก แล้วก็จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และดับขันธปรินิพพานบนนี้เลยทีเดียว ในกรณีนี้หากจะมีปัญหาว่าการที่จะไปอุบัติเกิดณพรหมโลกได้นั้น จะต้องปฏิสนธิด้วยฌานวิบากอันเป็นผลแห่งฌานกุศล สำหรับพระอนาคามีบุคคลที่เป็นฌานลาภีเคยบำเพ็ญสมถกรรมฐานได้ฌานมาก่อน ก็ไม่มีปัญหาอันใด คือต้องไปเกิดบนพรหมโลกได้แน่ๆแต่ทีนี้พระอนาคามีบุคคลที่เป็นสุขวิปัสสกะ คือบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานมาอย่างเดียวล้วนๆไม่เคยบำเพ็ญสมถกรรมฐานไม่เคยได้ฌานมาก่อนเลยแล้วอย่างนี้จะไปบังเกิดในพรหมโลกได้อย่างไรกัน ปัญหานี้ไม่ต้องสงสัย เพราะว่าพระอนาคามีบุคคลประเภทสุขวิปัสสกะนี้ เมื่อท่านใกล้จะจุติ มรรคสิทธิญาณย่อมบังเกิดขึ้น แล้วก็เป็นปัจจัย นำให้ท่านไปเกิดในพรหมโลก ถึงแม้ว่าท่านจะถึงแก่มรณภาพลงโดยไม่ทันรู้ตัว เช่นขณะที่กำลังหลับอยู่ก็ดีหรือขณะที่กำลังกระทำกิจการใดๆเผลออยู่ก็ดี มีผู้มากระทำร้ายให้ถึงแก่มรณภาพลงไปทันทีทันใด โดยไม่ได้รู้ตัวเลยเช่นนี้ มรรคสิทธิฌานก็ย่อมจะบังเกิดขึ้นแก่ท่านก่อนแล้วจึงจะจุติ ตราบใดที่มรรคสิทธิฌานยังไม่เกิดขึ้นแล้วพระอนาคามีบุคคลประเภทนี้จะไม่มีการจุติเลยเป็นอันขาด ต่อเมื่อมรรคสิทธิฌานบังเกิดขึ้นแล้วท่านจึงจะจุติไปปฏิสนธิณพรหมโลกดังกล่าวนั้น และเมื่อท่านไปอุบัติเกิดในพรหมโลกแล้วย่อมจะมีโอกาสได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และดับขันธปรินิพพานตามประเภทแห่งพระอนาคามีห้าจำพวกคือ หนึ่ง อันตราปรินิพพายีได้แก่พระอนาคามีบุคคลที่ไปอุบัติเกิดณสุทธาวาสพรหมโลกภูมิใดภูมิหนึ่งแล้ว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานภายในอายุครึ่งแรกของสุทธาวาสพรหมโลกที่ท่านไปเกิดนั้น สอง อุปหัจจปรินิพพายี ได้แก่พระอนาคามีบุคคลที่ไปอุบัติเกิดณสุทธาวาสพรหมโลกภูมิใดภูมิหนึ่งแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และปรินิพพานภายในอายุครึ่งหลังของสุทธาวาส และปรินิพพานภายในอายุครึ่งหลังของสุทธาวาสพรหมโลกที่ท่านไปเกิดอยู่นั้น สาม อสังขารปรินิพพายีได้แก่พระอนาคามีบุคคลที่ไปอุบัติเกิดณสุทธาวาสพรหมโลกภูมิใดภูมิหนึ่งแล้วก็สำเร็จพระอรหันต์ในภูมินั้นโดยสะดวกง่ายดายไม่ต้องใช้ความพยายามมากแล้วดับขันธปรินิพพาน สี่ อสังขารปรินิพพายีได้แก่พระอนาคามีบุคคลที่ไปอุบัติเกิดณสุทธาวาสพรหมโลกภูมิใดภูมิหนึ่งแล้ว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในภูมินั้นโดยต้องใช้ความพยายามอย่างแรงกล้า แล้วดับขันธปรินิพพาน ห้า อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีได้แก่พระอนาคามีบุคคลที่ไปอุบัติเกิดณสุทธาวาสพรหมโลกชั้นต่ำ คือพรหมโลกชั้นอวิหาภูมิแล้วจึงจุติไปอุบัติเกิดในสุทธาวาสพรหมโลกชั้นสูงขึ้นไปตามลำดับคือ อตัปปาภูมิสุทัสสาภูมิสุทัสสีภูมิและอกนิฏฐกาภูมิแล้วจึงได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และดับขันธปรินิพพานที่ชั้นอกนิฏฐกาภูมิสุทธาวาสพรหมโลกนี้เอง คุณวิเศษที่พรรณนามานี้เป็นคุณวิเศษแห่งพระอนาคามีอริยบุคคล ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐในพระบวรพุทธศาสนา ผู้ผู้ซึ่งจะไม่กลับมาสู่กามภูมิคือเทวโลกและมนุษยโลกนี้อีกเลยในอนาคตกาลสำหรับในประวัติการหากสมัยใดมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสในโลกแล้วพระอนาคามีอริยบุคคลซึ่งเป็นองค์พระพรหมผู้วิเศษสถิตอยู่ณ ปัญจสุทธาวาสพรหมโลกทั้งหลายก็ย่อมจะจรมาสู่มนุษยโลกเหล่านี้เพื่อที่จะได้ทอดทัศนาและได้สดับพระสัทธรรม แห่งองค์สมเด็จพระจอมมุนีชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างเป็นเป็นครั้งคราวเช่นนี้ก็มีอยู่บ้างเป็นธรรมดา ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลายเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอุบัติตรัสขึ้นในโลกแล้ว พระองค์ก็ทรงดำรงฐานะอยู่ในภาวะเป็นนาถะที่พึ่งของประชาสัตว์ผู้ติดอยู่ในวัฏสงสาร โดยทรงโปรดประทานพระธรรมเทศนาอันประเสริฐสุด เหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อปฏิบัติตามกระแสพระพุทธฎีกาย่อมสามารถที่จะพาตนออกจากวัฏสงสารได้ โดยตัดสังโยชน์โซ่เหล็กกันไลที่พันผูกคอตนไว้เป็นลำดับ เข้าสู่จุดหมายอันเพลิดพริ้ง กล่าวคือแดนพระอมตะมหานิพพานใกล้เข้าไปทุกที ประดุจเช่นพระอนาคามีอริยบุคคลที่กล่าวมานี้ ฉะนั้นจึงควรที่เราท่านทั้งหลายที่มีโชคดีเกิดมาพบพระบวรพุทธศาสนาในชาตินี้ จงน้อมใจให้เลื่อมใส ในพระพุทธคุณให้จงมากเถิดอย่าได้เครียบแคลงสงสัยอะไรเลย แล้วรีบปฏิบัติตามพระโอวาทานุสาสนีเพื่อที่จะน้อมนำเอาสมเด็จพระจอมมุนีพุทธเจ้ามาเป็นนาถะที่พึ่งของเราให้จงได้ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเสียงกล่าวขออนุโมทนาจิตเป็นกุศลของทุกๆท่าน สาธุ